ไปทะเบิ่งก่อน โอ้ โอ้ จะอ่อนมัน ลงมาจะสีกับพ่อทุกคนเลย อืมลูกได้ใจขนาดละ ว้าว กดทุกคนเลย ใส่จานยาวเลยนี่ยามาเนาะมันได้ เรียบร้อยทุกคน ฮัลโหลทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามรับส้มสบายดีในช่วง สิบโมงทุกคนเลย <laughs> ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าๆพี่น้องไอ้สาสีกะอยู่เฮินอยู่ชั้นคือเก้าเลี้ยงโง่เลี้ยงควายคือเก้าพี่น้องไอ้มื้อนี้นะ หลังจากตอนเที่ยงกะสาสีว่าสิไปหาอยู่หากินทุกคนเลย ว่าสิไปหากอลุงไม้ตามแคมป์ห้วยทุกคนเลยมา ว่าจะมา เผาชุบมื้อนี้ทุกคนเลยไม่ได้กินเมนูชุบลุงไม้แต่เฮิงๆแล้วได้ ปีนี้คือว่า ได้กินครั้งนึงทุกคนในซุปลูกไม้นะ กะหั่นมีแต่แกงกับต้มทุกคนเลย ชุบยังไม่ได้ชุบเลยได้ มีชุบครั้งเดียวเท่านั้นละทุกคนเลยครั้งที่สองก็คือจะไปหามานี้แล้วทุกคนเลย คือเยอะกินชุบลูกไม้ก็เลยไปหาลูกไม้มาเผาชุบมานี้ทุกคนป้าทุกคนเป็นเลิกก็ตามกะ ไปติดตามมาส้มสาวสีแล้วเนาะ กันถ้าเพื่อนเบิ่งกะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เนาะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจสาวสีเนาะไป บรรยากาศทุกคนเลยบรรยากาศ ทงให้ทงหน้าคือยามนี้กะ เลี้ยวไปทั้งเลิกก็คือเขียวไปหมดทุกคนเลย <laughs> เขียวเข้าทุ่มเลยแหละ นี่ วันนี้ก็อากาศก็คือว่าแล้วพี่น้อย ฝนก็ไม่ได้ฝอยมื้อนี้นะ สองมือแล้วได้ลิ้นมื้อนี้นะคือว่า ไม่ได้ลิ้นแต่ว่าอากาศครึมๆมื้อนี้นะทุกคน มีมี มีฝน ครึมๆมาเอาน่าแต่ตอนแรกนี่จุกจักมากกับไปจัก <laughs> เมื่อใดเข้ากะ งามอยู่ได้ เดี๋ยวก็มาฮอดแคมป์ห้วยทนเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำก่อน ฝนตกลิ้นแต่ว่าลิ้นมีแห้งทุกคนเลยนะ น้ำห้วยก็มีเคืองจัง แต่ว่าคุ้นอะไรได้ มีพ่อได้ตึกปลายอน เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนหันก่อนทุกคน เป็นลำแล้วโอ้ เดี๋ยวซับมันก็มันเราได้สักโดงบ่ก่อนนี่เดี๋ยวสีลองซับมันก่อนทุกคนเลย มันละลงบ่ <laughs> นับเทียมก็ยาวอยู่ได้ เดี๋ยวชัวมันลงหรือบ่ วายมีถึง ตกโคยสิวะซับมันตัวนี้วะ โอ้โห ตัวนี้ก็มีได้ ตกโคยกับบ้านนี้ละ เดี๋ยวเอาดงไม้ดงนี้น่าจะได้อยู่ได้ โอ้ยตกกลางโก โอ้ ได้ดงหนึ่งทุกคน ไปหาหน่ะมีได้จ้าดง มันเหี่ยวหมดแล้ว เดี๋ยวไปหาเบิ่งกอไม้ถ้ากอไม้ไม่ได้ยังมาพีเอาไม้ทุกคนเลยไปเบิ่งกอไม้ก่อน มันมีหลายกออยู่ได้บอมก็เอาได้เอามาเฮ็ดอุไม้ส้มทุกคนเลย อันท่าน สั้นจะชุบสามดวงพ่อชุบทุกคนเลย งามงาม เดี๋ยวไปหาเบิ่งกอไม้กอนี้นะ คันถ้ามีได้กอไม้จังมาผีเอากอนี้ทุกคนเลย เพราะกอนี้นะมันขึ้นสูงแล้วก็มันเอาหยะได้ยันตกโคยได้ทุกคนเลย ตกโคยจะโอ้ยคนใหญ่ตกมันคือเด็กน้อยตกเด้อ โอ้กอนี้กะ คน ไม้ช่างไผ่งามงามนะ อันนี้ไม้ไผ่ อันนี้ไม้ซะทุกคนเลย เดี๋ยวพี่เอาก่อน กระชะเว้นก่อน โอ้ โอ้ แม่ตกโคย นั่นไม่ทัน โอ้ยแม่นเลย ตกโคยหมดทุกคนเซ็ต สองดวงตกโคยหมด กูกูกู อืม ก็ได้หนึ่งโด เออโอ้ เฮินนะบาด หาวิธีเฮินนะบาด โอ้ย อ่ะ กูกูกู งามงามรู้ไหมนะ มันยังมีค่ายรู้ไหมมันมืน มันเป็นมัน ก็ได้สามดวง อันไทยเย็ดทอซุปนะพ่อแล้วทุกคนเลย ไอ้สีหามือเฮ็ดไหมส้มพร้อม กระเทือนน้ำมาแล้วก็เอาเต็มไปอย่างนี้เลย ไปเลาะไปพูดไป งามงาม ไม้ไผ่อันนี้นะ ดวงนี้ก็ เดี๋ยวไปเลาะบางทางพี่ก่อน ดวงนี้ก็งามอยู่เด้นะ เดี๋ยวหักเอาก่อน อืม โอ้ แต่มันดำทุกคนเลย เดี๋ยวแกงกันก่อน อืม โอ้ย ดอกนี้ก็ จะอ่อนมัน เต็มก็ยังแล้วบ่าย ปาดเต บองก็อ่อนอ่อนทุกคนเลย วาย โอ้ย ตรงนี้ก็ เต็มอย่างน้อยทุกคนเบิ่งนี่ เอาสองสามโก้ เอาสามโก้ เลาะลงเตอร์ผู้บันนี้ขันท่าน ได้ก็คือ เอาสูตรกระยังไปเลยขันท่านไม่ได้ก็คือเมื่อเลยทุกคนเลยไม้สับสีกันนะเบิ่งนี่ อันนี้คือลูกไม้ไม้ไผ่ทุกคนนะมันมีมีนะมันมีมีคนนะอันนี้นะ มันมีคนอันนี้นะอันนี้ไม้ไผ่คือเดียว ถ้าลงมากระซ่าคือตัวนี้นี่ มันจะมีขนทุกคนไอ้นี่มีข่ายมัน ไปทุกคน มาเอาผักกีแวนก่อน ผักกินแวนกินกับชุบลูกไม้ก่อนทุกคน ผัก กีแวนนะงามอะไรนะ เอาก่อนทุกคน งามอะไร พอแล้วทุกคนเลยผักกับจะซีกะ ผักแว่น <laughs> ผักแว่นงามงาม อืม สูตรกระต้าเลยทุกคน ว้าวเด้อ มีแต่อันงามๆทุกคนเลย ทุกคนเลยนะพอแล้ว ประมาณนี้นะเอาซุป ซุปก็ซื้อ เพราะมันหอมทุกคนไม่เชื่อหลาย เราจะเน้นข้าวโคผักหอมผักโบหรือว่าผัก หอมปี ถ้าถ้าเราซุปนะ ไป แห้งนะทุกคนจนโซดก็ย่างแห้วคักเลยนะ หากเอานี่ก็แห้วละ คือมเอา มันเลยแห้วไว้ทุกคนเลย ไปวันนี้ มาพบเดียวอยู่เฮิรนพระพี่น้องไอ้ <laughs> นักแห้ง เอาจนนักแท้แท้ บายพายลงใหม่ ฮะ กินโลด กินแล้วบอกเขาง่ายนะเฮ้ย ไปให้กินชูลูกไม้น้ำตู้ ไปทุกคนไปนี่กะ มาพบเดียวอยู่เฮิรนเพื่อนพี่น้องเอ้ยนัก มาทุกคนมาเฮิรนเร็วมาเบิ้ง เครื่องเสื้อเครื่องกินกับตัวสีป๊อด ขนาด ที่เว้น ท่านในล่างเลย มาล้างกันเดี๋ยวเข้าไปเผาอัน ไม้ทั้งในเฮิรนก็ทุกคนเลย มา เอซีไปเผาเอา สักดง
มาเยอะมากินข้าวเอิญเถอะเด้อ
เออเอิ้นเด้อลูก เด้อกินข้าวแล้วเอิ้นเด้อฟังนุไปเชื่อเบ็ดแล้ว เดี๋ยวเผาเฮ็ดชุบก่อน เผาไม้ซะ เผาไม้ไผ่ไม้ไผ่ สามโด่งพอ สี่โด่งบ่ สี่โด่งพอ นี่ มา เอซีนางก่อนทุกคนค้างไว้ก่อน ข้างปากปาดโต ไฟก็รวดเร็วทันใจเลยทุกคนเลย ลุกได้ใจขนาดละ หากะเลวข้างนึงทุกคนเลย ก็ไม่ข้างนึงนะ เอาไอ้ทางนี้ลงแล้วก็สีเดียวอ้อมมาเปาะแล้วก็ขูดเลยโอ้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  ไฟแรงไฟแดงอันนี้พอแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวออกก่อน โอ้โอ้โอ้ อันนี้พอแล้วพอแล้วอันนี้ก็ เดี๋ยวออกก่อน โอ้ยฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเลยทุกคน เสร็จแล้วเสร็จแล้วสิดู ยังหอนอยู่เด้ทุกคน เดี๋ยวเอาไปขุดแต่เนาะทุกคนได้ปะเนี่ยเธอสีก็หอนอะไรโลนะเครือไฟนี่ เครือแยกพลาบพลาบเลย เดี๋ยวเอาไปขุดอยู่เนาะบัดนี้ มาทุกคนเดี๋ยวมาขุดอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยมัน อยู่ห่มไม้แล้วมันเย็นทุกคนเลย ส่วน ไม้สีก็ยังอยู่ที่สีโดนหมกแง่ง่ายเลย ส่วนสีโดงไอ้สีจะจากเฮ็ดลูกไม้ส้มเป็น ซื้อกองเป็นทุกคน กินข้าวยากพุละจังใบจักเว้น ใบจักมันก็แซ่น้ำเกลือทุกคนนะ แซ่น้ำเกลือสาวสีต้องเอาน้ำฝนแซ่เพราะว่าคันถ้าเอาน้ำฝนนะมันมีดำทุกคนนะ มันจะขาวฮอตหน้าแรงก็ยังขาวอยู่ได้ สาวสีจะเอาน้ำฝนแซ่แล้วก็แซ่น้ำเกลือเป็นคืนนึง มื้ออื่นพุละกูจะได้เอาข้าวกล้องกะ มื้ออื่นกะคันถ้าซิมเบิ่งมันมีขม มันมาลาจึดอยู่ละ โอเค สีก็จะคันคันเกลืออีกจังน้อยแล้วก็ห่อกล้องแล้วก็เอาน้ำฝนเทใส่อีกเทใส่กล้องทุกคนดองเว้ย คือลูกไม้ดองลูกไม้ส้มทุกคนเลย แต่ลูกไม้ทงก็มีท่านได้ได้ทุกคนในปีนี้นะแต่สีมีท่านได้ลงมือไปหา ปีแล้วนี่เฮ็ด สิบปลายน้อยเศร้าปลายบุปีแล้วนี่สีก็ลืมละ ยังกินมีหมดเลยทุกคนตอนนี้ก็ยังเหลือประมาณสิบถุงมีท่านออที่ กินมีหมด โอ๊ย ยังผม <laughs> ยังผมก็หาดมาดิ ยังตีอยู่นี่ก็จะได้ย้อนเลย ตับ ยังติวหาดแล้ว เอาอีกแล้วท้องห้องอีกแล้ว โอ้ยสามโด่งก็ได้หลายเต็มทุกคนเลยนะอือหือ อ่อนเลยนะ ยังอีกโด่งหนึ่งทุกคนเลยนะ ท่านได้ซิด ให้หลายๆนะ เดี๋ยวซิดอีโด่งนี้ก่อน เผาสามโด่งพอดีเลย โอ้ย ถือแล้วทุกคนในวันนี้ สี่โดโอ้ยมึกหลายๆเนอะ มาชุเอาพ่อได้กินง่ายยากว่ะ อือ มึงได้ทุกคน สี่โดมกันหลายๆเนี่ย มันได้ทงกันยันได้สองทงพุ่นละทุกคนเลย สักเมื่อจะไปหามาเฮ็ดทง เชื่อน้ำทุกคน ค้างเลยบัด เชื่อน้ำประมาณนี้ ค้างทุกคน เรียบร้อย มาเดี๋ยว ล้างผักก่อน เดี๋ยวเรียบร้อย ล้างผักสซีก่อน ตอนนี้กำลังต้มให้มันจืดนะทุกคน หลายขั้นตอนอยู่ได้นี่จ้ะ น่าจะพอทุกคนนะ น้ำเขียวเขียว อ๋อตัวน้ำแห้งแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวสีปรุงก่อน เย็นน้ำก่อน โอ้ย ก็จนน้ำเหลืองจึ้งครึ่งเลย กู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 เลยนี่จ้ะ
อย่าละ เอาไปเปิดเลยอ่ะ เออตกปองแล้วนะ
เสื้อน้ำเจ้านั่ง ไม่ได้ชื่อกระบือ ชื่อแต่น้ำเจ้านั่งที่ซื้อชูใหม่เดี๋ยวมาปรุงทุกคนเลยนี่ก็คือเขาจะแงะหน้านี่ แล้วก็ปลาเดะ ปรุงแล้วก็ค้างวันนี้ก็เรียบร้อยเลย ปลาเดะโน่นี่ โอ้ เหม็นช้ำเดียวพี่เลยนี่นี่ คับเพิ่นเลย มานี่ทุกคนปลาเดะแป้งโน่แล้วก็ เกลือ วันนี้ก็สีหักไปค้างเลยเด้เพราะว่า เฮาเอามาเฮายังมาปรุงใหม่ เอามาเฮาก็ปรุงกัน คือหอม เสื้อก็หอมเสื้อก็ไหม้ เสื้อพริก โค ไป ตาเฮอ น้ำจะนั่งแล้วก็ เกลือเป็นโน่เฮาที่เฮาทางเฮาจะปรุงเอามาซุปช่วยปรุงหอมเป็นก่อน ปรุงออกมาจะได้มันเย็นก็จะได้ปรุงเลยเด้ ว้าว กดทุกคนเลย ให้น้ำทันแห้งก็เลือดเลย ถ้าน้ำแห้งกันนี่ก็อย่าปรุงนะทุกคน ถ้าน้ำแห้งก็จะปบ น้ำท่านแห้งครับมาเดี๋ยวเบิ่งทุกคนปอดน้ำแห้งแล้วทุกคนเลยนะ เดี๋ยวสีโป่งก่อน โป่งให้มันเย็นก็จะได้ชุบเลยทุกคน ว้าย เต็มเย็นจังซุปทุกคนเลย มันยังโป่งก่อนมัน น่าจะเย็นได้แล้วได้ ก่อนเยอะข้าวแห้งแล้วก่อน ทำไม
แต่อยู่อยู่นั้นน่าจะมากนะ อยากบอกมันเป็นที่ละ
เข้าม่านแล้วบ่
มากมัน
โอเค
ตอนที่ ปลาเนี่ยตกไปได้เพิ่มก็เลยเบิ่งแซวสีจับไปนะ
ชิมก่อน
เบ็ดเราจะล้มปลานะ
อืม
นี่เหรอเบ็ดหักปลานะ
คันหน้าคือเด็กคันนอกคันหน้านอกคันไทยไทยผู้
ปิดเลยทุกคน
อันเบ็ดคิดเท่านั้นแหละเดี๋ยว
เดี๋ยวมาคอดก่อนมาดิ ทุกคน เบิ่งได้ มาอยู่สินะ
เอาเบ็ดมาเด้อ
หอมซุยซุยอยู่ เดี๋ยวตักก่อน ใส่จานยาวเลยทุกคนไอ้มันนี่ คือเห็นอียามาเนาะฮะ ลีละเห็นเห็นมันตุ้ยหมูมันได้
ทำไม่เงี้ยปะนะ
ไม่เห็นอยู่ปะนี่ อะไร
บอก
เสร็จเรียบร้อยทุกคน
กินนี่ยังอ่ะ
อยากกินลูกก่อนปลาแล้วก่อน
อืม
มาทุกคนอาหารการกินเฮามาเทมื้อนี้ก็คือซุปลูกไม้โอ้โหผักหญ้าคาไทยนะ ซัมมาเฮอ โง่
เออ
ซัมมาเขาโง่เขาค่อยละ <laughs> เบิ่งเด้อันนี้ก็คือผักอีหินทุกคนเลยอันนี้คือผักแวน
นี่แม่เราไปงูกะ
ไอ้ก่อนเป็นโง่ไว้ก่อน
เจ้าอะไร
เจ้าน่ะล่ะ ไม่ให้เย็นพังซุป แซ่บ
พามานัดนาง เอามีน้อย อีน้อยอีน้อย น้อยอะไรมี
อิ่มมื้อ
อืม
น้องกินเป็นอิ่มบ่
อืมอืมอ่ะโก้ยเหนียวละ
กินข้าวปะปะนี่ปังกินชุบแมวก็ ก้อน ก้นกบเขา กินผัก หลายอิ่มแน่น อิ่มอิ่มแน่น
แล้วคุณมีไงนะกันเลยวะ
เลยลูก
มีน้อยโฟคือมีไง
ล่อมีกินผัก
บ่อยาก
น้องเติ้ลมาเต
<laughs> อีเจ้าชื่อเจนนี่พอ
คนกินผักมันวิตามิน
อืม
อือหือ กินข้าวยังท้องห้องอยู่
อืม <laughs> อีข้าท้องหองจบ
กินข้าว หลังจากกินข้าวยาทุกคนเลยสสีกะ มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเป็นทุกคนเลย หน่อไม้ส้มสีโดงแล้วก็อันนี้กระบองมันทุกคนเลยสสี เอาบ้องอ่อนมันมานํทุกคนเลยมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเป็นกินหน้าแรงทุกคนเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สาวสีขอฝากสำนี้ก่อนเนาะทุกคนคลิปหน้าวิดีโอหน้าพ่อกับสาวสีใหม่อีกก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวสาวสีขอโต เฮ็ดเบะสาวสีต่ออีกก่อนคันท่าเยอะอ่านถ่ายต่อคือยานมันยาวเกินไปทุกคนนะยันพี่น้องเบอร์เนาะทุกคนเดี๋ยวสีมาเฮ็ดไม้ส้มจากไม้ จากไม้เว้นแช่น้ำเว้นต่อพี่น้องมือเศร้าพุลาเจีย จะได้เอาเฮาโคตรทุกคนเลยเนาะเสียน้ำเกลือเป็นคืนหนึ่งทุกคนเลยเอาโอเคทุกคนพบกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะไปแล้วบ๊ายบาย